โยเซฟนี่ฝันนะเนาะ แล้วเราก็เป็นถึงวันเนี้ย พอฝันแล้วตีเลขก็บอกว่าผิดอีกซื้อเลขหวยก็ไม่ได้
โยเซฟเข้าฝัน ทูตสวรรค์พระเจ้าส่งทูตสวรรค์ไปเข้าฝันนะฮะ และบอกว่าอย่างนี้อย่างนี้ถูกไหมแต่ถ้าคริสเตียนไม่เชื่อล่ะจบไหม จบ ความเชื่อใช้เหตุผลทั่วไปหมด
ทีบอกว่าฝันแล้วตื่นเช้ามามาตีเลขซื้อหวยก็ไม่ได้อีก
อันนั้นความเชื่อส่วนบุคคลละ
<laughs>
อันนั้นไม่เกี่ยวกับศาสนาละอันนี้อีกเรื่อง แต่ผมได้คิดได้ว่าเราต้องให้ความเป็นธรรมกับมนุษย์ทุกคนก่อน ไม่มีใครเคยตายแล้วฟื้นใช่ไหม เพราะมันมีศาสนาค่ะนับถือบรรพบุรุษเนี่ยมาถามผม เอ๊ะถ้าไม่เชื่อแบบคุณเนี่ยในพระคัมภีร์ของคุณนี่เขียนว่าตกนรกไม่ใช่เหรอแกถามผมอย่างนี้คือแกตั้งคำถามมาเพื่อให้ผมตกหลุมพรางแกแหละเพื่อแกจะได้แบบ ระยำตำบอลกับผมเนี่ย ผมก็คิดอยู่แป๊บหนึ่ง ผมก็ตอบทันทีมันเป็นด็อกเตอร์สี่ห้าใบอะคนนั้นอะเก่งกว่าผมอยู่แล้วผมก็ตอบว่าเออพี่ผมไม่รู้เรื่องนั้นนะผมไม่เคยเจอบอกแกอย่างนี้ แล้วส่วนตัวมึงคิดยังไงอะ ไม่รู้นะพี่คงจะขึ้นสวรรค์ทุกคนเลยมั้งผมก็ตอบแกอย่างนี้ แกมาบอกทีหลังว่าวันนั้นกะจะโต้วาทีแบบหนักหน่วงเลยต่อหน้าคนหลายคนกะจะโชว์แกบอกพอผมพูดอย่างนี้โชว์ไม่ได้เลย ผมก็แบบเอาแบบไม่ให้เถียงคงจะขึ้นทุกคนนะพี่เขาบอกแกอย่างนี้ ปัญหามันจบ